มาเจอชุดตู้ลำโพงครับ ของวงวาเลนไทน์อ่างทองครับผมเนี่ย เรียงเป็นตับเลยครับ ไม่แน่ใจว่ากี่นิ้วครับ สองข้างครับ ฝั่งนู้นด้วย มาเจออยู่ที่วัดบางพลีใหญ่ในครับ จังหวัดสมุทรปราการ ใหญ่มากครับ ทั้งหมด 3 ชั้นครับ นี้เสียงกลางน่าจะเอาลงอยู่ แนวเสียงน่าจะกระหึ่มดูครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสูตรอะไรครับเนี่ย แต่ดูแล้วน่าจะจุกอกเหมือนกันครับเนี่ย ตู้ใหญ่มาก ช่วงนี้น่าจะรอเวลานะครับ set up ข้างๆก็จะเป็นวงแพรวพราวแสงทองครับ วันนี้มาลงครับ หมอลำแพรวพราวแสงทอง ชุดตู้ลำโพงก็เพิ่งมาลงครับ แล้วก็ตั้งเวทีเนี่ยมาเจอระบบเสียงของวาเลนไทน์ก่อนครับ เลยมาถ่ายให้ชมกันครับ ยิ่งใหญ่อลังการมากครับ สุดยอดเลยครับ